เมื่อลงไหนเว้ยเจ๊ขี้เลยไปยัง ไม่สบายคุณก็ไม่สบายสบาย
กินเก่งครับ สองสาว แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงหยาดฝนอยู่กับแม่เลี้ยงตอนนี้จะโตทันแม่เลี้ยงแล้วเนี่ยเห็นไหม ความสูงนี่ไล่เลี่ยแล้วก็ไม่เชิงว่าไล่มากหรอกแต่แบบกำลังแบบไต่ระดับอะ หยาดฝนโตไวมากเลย ตอนแรกนึกว่าแต่จะตัวเล็กแบบนั้นตลอดนะนึกว่าแต่แบบน้องจะไม่โตอะ ไปมาไปมาแบบยืดเอายืดเอาเลย
ของวันอยู่หันเลยเนาะโอ้ย
อุ๋งอิง ดูอุ๋งอิง ตัวกลมบึก ไปละไป มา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  ไปเขาสวนเขา ไปกินอยู่ตรงนี้แหละกินกับพวกพี่พลอยเลยไป
ตึกแต่บ่คือตึกเลขดิ เอามุดต้นทุเรียนให้ว่ะอีพ้นมาอย่างเงี้ยเอามุดมุดไปเออมุดไปเออมุด
<laughs> จะดุดอย่างเดียวเลยเหรอ กลัวคนแย่งไง
ทางเลยญาติมึง
กลัวคนแย่งไง นั่นไปแล้วสิไปแล้วเนี่ย ฉลาดฉลาดไม่ให้แย่งไง จะแย่งปุ๊บหมุนหมุนกลับมานี่เลยไหมถ้าวนมานี่แล้วหมุนไปนู่นอีก ไม่มีทางได้แอมเลย ฉลาดฉลาด
ขี้ไอ้ชุดว่ะ
ปวดขี้ก็ปวดเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมตูดยังโกงอยู่เลยแต่ว่ายังห่วงกินอยู่
โอ้เหม็นขี้นี่น้อยดีอ่ะ
<laughs> วนออกมาแล้วหาแนวตักก่อน